ข้อคิดของคนรวยที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง คิดแบบเจ้าของไม่ใช่ลูกจ้าง คนรวยมักมองหาโอกาสในการเป็นเจ้าของกิจการหรือการลงทุนแทน ที่จะทำงานเพื่อเงินเดือนเพียงอย่างเดียว การคิดแบบเจ้าของหมายถึงการมองงานธุรกิจ และโอกาสต่างๆ เหมือนเป็นของตัวเองแม้ว่า คุณจะยังเป็นพนักงานก็ตาม ในขณะที่การคิดแบบลูกจ้างคือการทำงานเพียงเพื่อแลกเงินเดือน โดยไม่สนใจภาพรวมของธุรกิจใส่ใจผลลัพธ์ ไม่ใช่แค่หน้าที่แทนที่จะทำงาน แค่ให้เสร็จไปวันๆคนที่มีเจ้าของคิดจะสนใจว่างานนี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ได้อย่างไรกล้าตัดสินใจ และรับผิดชอบเจ้าของธุรกิจต้องตัดสินใจ และรับผิดชอบผลลัพธ์ของมันเสมอคนที่คอ ดิดแบบเจ้าของจะไม่โทษคนอื่น เมื่อมีปัญหาแต่จะหาทางแก้ไขพัฒนา และเรียนรู้ตลอดเวลาเจ้าของธุรกิจ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อให้ธุรกิจเติบโตคนที่คิดแบบเจ้าของจะมองหาทางพัฒนาตัวเองเสมอมองหาทางสร้างรายได้หลายทางแทนที่จะพึ่งแค่เงินเดือนคนที่คิดแบบเจ้าของจะหาวิธีสร้างรายได้เสริม หรือลงทุน เพื่อให้เงินทำงานแทนถ้าคุณเริ่มคิดแบบ เจ้าของไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเจ้าของธุรกิจ หรือฟรีแลนซ์คุณจะมองเห็นโอกาสมากขึ้น พัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้น และมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวในที่สุดคุณอาจจะกลายเป็นเจ้าของธุรกิจจริงๆได้ในอนาคต สอง ให้เงินทำงานแทนตัวเอง แทนที่จะหาเงินและใช้จ่ายไปวันๆคนรวยมองหาวิธีนำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างรายได้แบบ Passive Income ให้เงินทำงานแทนตัวเอง หมายถึงการนำเงินที่หามาได้ไปลงทุนในสินทรัพย์ หรือธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income แทนที่จะใช้แรงทำงานเพียงอย่างเดียว เพราะถ้าคุณต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อแลกเงิน คุณจะไม่มีวันมีอิสรภาพทางการเงินเก็บเงินแล้วนำไปลงทุนอย่าหาเงินมาเพื่อใช้จ่ายทั้งหมด แต่ควรเก็บส่วนหนึ่ง เพื่อนำไปลงทุนเช่นหุ้นอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้หุ้นปันผลได้รับเงินปันผลโอ ดยอไม่ต้องทำงานเพื่อสังหาริมทรัพย์ ให้เช่าได้ค่าเช่าทุกเดือนธุรกิจอัตโนมัติขายของออนไลน์ ที่ไม่ต้องดูแลเองตลอดสร้างรายได้แบบ Passive Income คือรายได้ที่ยังคงเข้ามาแม้ว่า คุณจะหยุดทำงานเช่นรายได้จากค่าเช่าค่าสิทธิ์ หรือเงินปันผลจากหุ้นหนอหากคุณต้องการอิสรภาพทางการเงินอย่าทำงานแลกเงินไปตลอดชีวิตแต่ให้เงินทำงานแทนคุณโดยลงทุน ในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้แล้ว คุณจะมีเวลาและอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้น สาม โฟกัสที่การสร้างความมั่งคั่งระยะยาวคนรวยให้ความสำคัญกับการลงทุนและการเติบโตของทรัพย์สินมากกว่าการซื้อของฟุ่มเฟือยเพื่อความพึงพอใจชั่วคราวการโฟกัสที่การสร้างความมั่งคั่งระยะยาวหมายถึงการมองภาพรวมของอนาคตทางการเงินมากกว่าการใช้เงินเพื่อตอบสนองความต้องการระยะสั้นคนที่รวยและประสบความสำเร็จมักจะวางแผนการเงินลงทุนและสร้างระบบรายได้ที่มั่นคงแทนที่จะมองแค่เรื่องการมีเงินเยอะในช่วงเวลาสั้นการโฟกัส ที่ความมั่งคั่งระยะยาวคือการสร้างระบบการเงินที่มั่นคงไม่ใช่แค่หาเงินเยอะแต่ต้องรู้จักออม ลงทุนและสร้างกระแสเงินสดเพื่อให้มีรายได้แบบต่อเนื่อง และมั่นคงในระยะยาวอย่ามองแค่เร็วๆแต่จงสร้างหลักฐานที่มั่นคงเพื่อความมั่งคั่งตลอดชีวิต สี่มองหาโอกาสเสมอพวกเขาเปิดใจและมองเห็นโอกาส ในทุกสถานการณ์แม้ในวิกฤตก็สามารถหาทางสร้างรายได้หรือพัฒนาตัวเองได้การมองหาโอกาสเสมอหมายถึงการเปิดใจและสังเกตสิ่งรอบตัวเพื่อหาหนทางใหม่ๆ ที่สามารถสร้างรายได้พัฒนาตัวเองหรือทำให้ชีวิตดีขึ้นแทนที่จะรอให้โอกาสมาหาคนที่ประสบความสำเร็จมักจะมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์แม้แต่ในปัญหาหรือวิกฤต โอกาสมีอยู่รอบตัวขึ้นอยู่กับว่า เรามองเห็นมันหรือไม่ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้โชคดีเสมอไปแต่พวกเขารู้จักมองหาโอกาสและกล้าลงมือทำถ้าคุณอยากเติบโตให้ฝึกตัวเอง ให้เปิดรับสิ่งใหม่ๆ และมองทุกปัญหาเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ ห้าล้มแล้วลุกให้เร็วความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่เป็นบทเรียนคนรวยไม่กลัวความล้มเหลวแต่เรียนรู้จากมันและปรับปรุงแนวทางต่อไปล้มแล้วลุกให้เร็วหมายถึงการยอมรับความล้มเหลวเรียนรู้จากมันและกลับมาเริ่มต้นใหม่ ให้เร็วที่สุดแทนที่จะจมอยู่กับความผิดพลาดหรือความเสียใจคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลวแต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นได้เร็ว และนำบทเรียนจากความผิดพลาดไปพัฒนาตัวเองความล้มเหลว ไม่ใช่ปัญหาแต่การไม่ลุกขึ้นมาสู้ใหม่คือปัญหาคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าใครแต่พวกเขาล้มแล้วลุกได้ ห้าเร็วเรียนรู้จากความผิดพลาดและไม่ยอมแพ้ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะล้มและจงลุกขึ้นให้ไวกว่าเดิม หก ใช้เงินอย่างฉลาดแม้ว่าจะมีเงินมากแต่คนรวยใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลลงทุนในสิ่ง ที่ให้ผลตอบแทนและไม่ใช่จ่ายเกินตัวใช้เงินอย่างฉลาดหมายถึงการบริหารและใช้จ่ายเงินอย่างมีสติรู้จักแยกแยะความจำเป็นกับความต้องการพร้อมทั้งวางแผนการออม และลงทุน เพื่อให้เงินเติบโตและสร้างความมั่นคงในระยะยาวคนรวยไม่ได้แค่หาเงินเก่งแต่พวกเขาใช้เงินอย่างชาญฉลาดและทำให้เงินทำงานแทนตัวเองงอใช้เงินฉลาดไม่ได้แปลว่า ห้ามใช้จ่ายแต่ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด คนที่รวยและมั่นคงทางการเงินไม่ใช่คนที่หาเงินได้เยอะที่สุดแต่เป็น คนที่รู้จักใช้รู้จักเก็บและรู้จักลงทุนจงใช้เงินให้ฉลาดแล้วเงินจะช่วยให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต เจ็ด พัฒนาตัวเองตลอดเวลาคนรวยมักอ่านหนังสือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกเสมอพัฒนาตัวเองตลอดเวลา หมายถึงการเรียนรู้และพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ตัวเองเติบโตและประสบความสำเร็จ ในระยะยาวโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนที่ไม่พัฒนาตัวเองจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังในขณะที่คนที่ก้าวว่าหน้าคือคนที่เรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมออ่านหนังสือ และหาความรู้ใหม่ๆ อ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจการเงินการพัฒนาตัวเองฟังพอดแคสต์หรือดูคอร์สออนไลน์ที่ช่วยเพิ่มทักษะ เรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จศึกษา ชีวิตและแนวคิดของนักธุรกิจ หรือคนที่เป็นแรงบันดาลใจนำแนวคิดที่ดีมาปรับใช้กับชีวิตตัวเองฝึกทักษะใหม่ อยู่เสมอถามตัวเองว่าทักษะอะไรที่ทำให้เรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นฝึกทักษะที่ตลาดต้องการเช่นการลงทุนการตลาดออนไลน์ทักษะการสื่อสารพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีอยู่ใกล้คนที่คิดบวกและชอบพัฒนาตัวเองเข้าร่วมกลุ่มที่ช่วยเสริมความรู้และแรงบันดาลใจออกจาก comfort zone ลองทำสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำแม้จะรู้สึกกลัวพูดในที่สาธารณะเริ่มต้นธุรกิจลงทุนในตลาดหุ้นคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสสำเร็จมากกว่า คนที่หยุดเรียนรู้ หากคุณต้องการเติบโตและไปถึงเป้าหมายที่สูงขึ้นอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเรียนรู้ลงมือทำและกล้าท้าทายตัวเองเสมอ แปด เลือกคบคนที่พาตัวเองเติบโต สิ่งแวดล้อมมีผลต่อความคิดคนรวยมัก อยู่ในกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดและโอกาสเลือกคบคนที่พาตัวเองเติบโตหมายถึงการอยู่ใกล้คนที่มีพลังบวก สนับสนุนให้เราพัฒนาและช่วยให้เราก้าวหน้าในชีวิต เพราะสภาพแวดล้อม และคนรอบข้างมีอิทธิพลต่อความคิด พฤติกรรม และความสำเร็จของเราอย่างมาก ถ้าเราอายุกับคนที่คิดบวกมุ่งมั่น พัฒนาเราก็จะได้รับแรงบันดาลใจ แต่ถ้าอยู่กับคนที่ชอบบ่นดราม่า และคิดลบก็มีโอกาสที่เราจะถูกฉุดลงไปด้วย เราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราคบมากที่สุด หากอยากเติบโตและประสบความสำเร็จจงเลือกคบคนที่มีพลังบวกมุ่งมั่นพัฒนา และสนับสนุนให้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง และที่สำคัญเราก็ต้องเป็นคนที่ช่วยให้คนอื่นเติบโตเช่นกัน เก้า คิดใหญ่ลงมือทำจริงคนรวยกล้าฝันใหญ่ และที่สำคัญคือพวกเขาลงมือทำไม่เพียงแต่คิดแต่มีแผน และดำเนินการจนสำเร็จคิดใหญ่ลงมือทำจริง หมายถึงการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ท้าทายตัวเอง และกล้าลงมือทำอย่างจริงจังหลายคนมีไอเดียดีๆแต่ไม่กล้าทำ หรือคิดแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ทำให้พลาดโอกาสสำเร็จไปอย่างน่าเสียดายในขณะที่คนที่ประสบความสำเร็จมักจะกล้าฝันให้ใหญ่ และที่สำคัญคือลงมือทำทันทีไม่มัวแต่รอวิธีคิดใหญ่ และลงมือทำจริงตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่มีความเป็นไปได้คิดเป้าหมายให้สูงกว่าความสามารถปัจจุบัน เพื่อให้ตัวเองต้องเติบโตขึ้นเปลี่ยนจากฉันอยากมีเงินพอใช้ เป็นฉันจะสร้างรายได้สิบล้านบาทในห้าปีเลิกกลัวความล้มเหลวทุกคนล้มเหลว ได้แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ถามตัวเองว่าถ้าทำพลาดเราจะเรียนรู้อะไรจากมันคิดแบบเจ้าของไม่ใช่แค่ลูกจ้างมองหาโอกาสในการสร้างรายได้ไม่ใช่แค่ทำงานนอเพื่อเงินเดือนพัฒนาทักษะด้านธุรกิจการลงทุนและการเป็นผู้นำคิดใหญ่แต่ต้องลงมือทำจริงเพราะแค่คิดอย่างเดียวไม่ทำให้สำเร็จคนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้คือคนที่กล้าตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และลงมือทำอย่างต่อ อันเนื่องอย่ามัวแต่รอเพราะถ้าคุณไม่เริ่มทำความฝันก็จะเป็นแค่ฝันตลอดไป สิบ ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้อื่นหลายคนรวย เพราะพวกเขาสร้างคุณค่าให้กับโลกพวกเขามองหาวิธีช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะผ่านสินค้าบริการหรือการแบ่งปันความรู้ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้อื่นหมายถึงการสร้างคุณค่าให้กับคนรอบข้างช่วยเหลือผู้อื่น ด้วยความจริงใจ และมองหาวิธีที่ทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้นเพราะความเหมาะสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงิน หรือสถานะเพียงอย่างเดียวแต่ยังวัดจากผลกระทบที่เราสร้างให้กับสังคมและคนรอบตัวในโลกธุรกิจคนที่ประสบความสำเร็จมักเป็นผู้ให้มาก่อนพวกเขามองหาวิธีช่วยเห ลือผู้อื่นก่อนที่จะคาดหวังผลตอบแทนยิ่งเราช่วยคนอื่นมากเท่าไรความสำเร็จและโอกาสที่ดีในชีวิตก็จะกลับมาหาเรามากขึ้นเท่านั้น หากอยากเป็นคนรวยหรือประสบความสำเร็จลองนำข้อคิดเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตดูแล้วคุณอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น